ทุกคน เรามาอยู่ ร้านญี่ปุ่นทุกคนจ๋าประจวบ ยังกับญี่ปุ่นเลยทุกคนนี่ฮะ รสมากนี่ฮะทุกคน ว้ายตกใจมากออกจากรถไฟประจวบมาจากมั่นรักโฮสเทลก็ปั่นจักรยานมาตรงนี้เองมั่นรักก็จะเจอนี่ฮะ Hasu Kyoza อาหารญี่ปุ่นเหมือนกับเราไม่ต้องไปญี่ปุ่นอุ้ยหอมมากหอมละมุนทุกคนไม่รู้หอมอะไรใกล้ๆนี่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 อ้ายตายแล้วทุกคนจ๋าอยู่ในร้านเราเรียบร้อยอยู่นอกร้านเราต้องเสียงสูงฮะทุกคนนี่ฮะเป็นอุโมงค์รถไฟเห็นไหมนี่เห็นรถไฟยังตรงนี้จะเป็นอาหารใต้พัทลุงที่อร่อยแซ่บลั่นโลกนี่รถไฟแล้วก็ไปมั่นรักเนี่ยฮะปั่นจักรยานเลี้ยวซ้ายไปมั่นรักจักรยานมาปั่นมาลดภาวะโลกร้อนเจอ Hasu ทุกคนเกียวซ่า Japanese restaurant ทุกคนจ๋ารสมากเดี๋ยวเราไปข้างในก่อนถ้าไปข้างในเราจะทำเป็นเสียงต่ำทันทีทุกคนจ๋าเดี๋ยวเขาตกใจอันนี้จะเป็นเซตด้วยนะฮะทุกคน ว้ายเลิศจังเลยเราโชคดีมากเลยอ่ะเหมือนเราไปญี่ปุ่นโดยที่ไม่ต้องเสียค่าเครื่องบินไปเราพักที่มั่นรักโฮสเทลตรงแถวแมคโครตรงอ่าวอ่าสามอ่าวสเตเดียมก็จะเจอ Hasu ทุกคนแอร์เย็นๆฉ่ำๆเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจนถึงค่ำมืดเลยนะฮะทุกคนจ๋าไปเราเข้ามาดูกันนะฮะเลื่อนนะฮะ นี่ฮะ บรรยากาศแอร์ฉ่ำๆทุกคน อันนี้จะเป็นช่องหลักนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะทุกคน Hasu Kyoza อืมเป็นเซตนะทุกคน เยอะมากเมนูเขา นี่ฮะ อืมเป็นเซตด้วยฮะ อืม แบตจะหมดไหมอะทุกคนมันจะแบบ อืม มันเป็นเกี๊ยวซ่ากุ้ง ยำสาหร่ายเย็นก็มีนะฮะเกี๊ยวซ่าหมูถาดก็มาครับทุกคน อะโวคาโดสลัด มันเป็นเซตทั้งนั้นเลยทุกคนน่าทานไหม เลิศ สวยงามซูชิ นะฮะซาซาชิมิ อันนี้เป็นแซลมอนคาบุโทนิทุกคนจะ appetizer เป็นออนเซนก็มานะฮะไข่ออนเซน เซตละร้อยกว่าบาทเองทุกคน อืมจะเป็น Happy Lunch ชุดอาหารกลางวันก็มาจ้ะทุกคนจ๋าญี่ปุ่นแท้เลยอ่ะ อืมอันนี้เป็น แนวแบบ ชุดครอบครัวจ้ะทุกคน เครื่องดื่มก็น่ารักค่ะ เลมอนสมูทตี้ก็มีชาขงชาเขียวชาไทยก็มีครับทุกคนยูสุโซดาก็มาฮะว้ายน่าทาน จะเป็นไอศครีมโมจิทุกคนนี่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  อันนี้เป็นแนวแบบ เทริยากิเซตผสมนะครับ นี่คัตสึทุกคน เลิศเนาะ พี่จ๋า อ๋อ Hasu ก็คือ
ดอกบัวใช่ค่ะ
ดอกบัว ทำไมถึงดอกบัว
ก็จะได้เบ่งบานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็มีเหมือนทำอาหารแบบมีคุณธรรมอะไร
อ่า น่ารักมากนะฮะ
อืม
ครับ เปิดทุกวันเนาะ
เอ่อหยุดวันพุธค่ะ
วันพุธทุกคน ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงค่ำเลยใช่ไหมฮะ
เอ่อเจ็ดโมงถึงครัวปิดทุ่มครึ่งค่ะร้านปิดสองทุ่มค่ะ
โอเคจ้ะ โอเค น่ารักมากเลยร้านนะฮะทุกคน อืม ทุกคนดูสิหน้าตา ขอชา อ้าย ขอชาเขียวก่อน อืม ชื่นใจ